ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีครับแล้วก็กราบขอบพระคุณเฮียหมูเจ๊แป๊วดอนเจดีนะครับรวมถึง ขอบพระคุณนะสำหรับแสงสีเสียงและจอ LED โดยพี่วิเชียนครับและที่ขาดไม่ได้ตรงนี้ ปรบมือดังๆกับมะวีนาครับผมขอบคุณมากๆครับ ที่จ้างพวกเรามาพร้อมด้วยโทรหาแดนเซอร์ด่วนอยากให้น้องไรอัล ได้มีแดนเซอร์ขึ้นมาอยู่ข้างหลังได้มีความสวยงามบนเวทีแห่งนี้นะครับเอาละฮะวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับสำหรับพี่น้องนะครับที่อยู่รอบนอกครับขยับเข้ามาใกล้ๆนะครับเราจะได้ร่วมชมนะครับศิลปินที่ท่านรักกันตรงนี้เอาละฮะตรงนี้คงจะได้เวลาแล้ว ท่านผู้ชมที่เคารพ สำหรับนักร้องหนุ่มท่านนี้ อุปสรรคมากมายใช่ปัญหา หนุ่มน้อยคนนี้ก็ฟันฝ่ามาจนได้ ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นเพราะฝันไกล เขาจึงได้เป็นแชมป์200 สมัย และมานั่งอยู่บนบัลลังก์ใจของทุกๆท่าน แชมป์200 สมัยจากไมค์หมดหนี้ ไม่ใช่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่ได้มาด้วยความสามารถ ของลูกชายแห่งชาติที่ชื่อว่ากาจบัณฑิต และตรงนี้สิ้นสุดการรอคอยครับ เสียงปรบมือดังๆต้อนรับลูกชายแห่งชาติไรอัล กาจบัณฑิตครับ
รวยรวยปังปังนะครับ ไม่จนไม่เจ็บนะครับ แบมือมาป้าเพรับทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน
เอาขอมือสูงๆจ้า มา
โบนั้นขอแบ่งปันเสียงเพลงต้องมนต์ให้พรพระมาช่วยดลให้เกิดผลโชคดีมีชัย กราบพ่อโสธรอีกขอพรวัดหลวงพ่อเงิน จุดธูปเทียนขอความเจริญ หลวงพ่อเชิญและหลวงพ่อใส ไหว้หลวงพ่อสอนวัดมังกรและวัดพี่ไข่หลวงพ่อโตหลวงพ่อทันใจแวะวัดไตรขอให้โชคดี ทุกวี่ทุกวัน รวยรวยปังปังนะครับ ไม่จนไม่เจ็บนะครับ แบมือมาป้าเพรับทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน จะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงาน โชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไร ขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้นับมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น เดินทางลงเรือจะขึ้นเหนือหรือว่าลงใต้ขี่เครื่องบินหรือไปรถไฟ ให้ปลอดภัยในทุกๆแดน ผิวผ่องยองใยให้สดใสเนื้อแม่เอวแอ ให้น้ำมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น รวยรวยปังปังนะครับใครยังไม่รวยขอให้รวยสมใจเฮงเฮงทุกคนนะครับและโชคดีมีชัยคิดสิ่งใดสมหวังดังใจปอง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาป้ามให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พันจะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮง เฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้นับมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าไม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเกรงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น โชคดีแบบไม่มีอันจะทำอะไรขอให้เฮงเฮง
ปรบมือดังๆครับ
ขอบคุณครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยครับนะฮะ กว่าจะเข้ามางานได้นะครับ นะฮะ
จริงๆแล้ว ทางส.สุพรรณนี่ตั้งใจจะเอามอเตอร์ไซค์ไปรับปากซอย
นะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามีไม่มากก็น้อยนะครับที่ด่าผมนะฮะที่ผมขับรถเข้ามา <laughs> ดูจากสายตาแล้วจะโกรธกันไม่ใช่น้อย
ครับ
นะครับต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับรถใหญ่กว่าคนอื่นหน่อยนะครับ นะฮะ
ทำไมอ่ะมันมี18ล้อหรือไง
สาย หน้ามันยาวกว่าเขา
หน้ามันยาว
ใช่
อย่าบอกนะว่านั่งรถไฟมันอ่ะ
รถตู้นี่แหละ
อ๋อรถตู้
นะ เราก็นั่งระแวงระแวงด้วยเมื่อวานคนขับเพิ่งเมามา
วันนี้สั่งไหม
ยังไม่ค่อยสั่งพูดแล้วเสียงเครือเลยวันนี้
<laughs> อาจจะเจ็บคอ
ต่อกันเลยนะครับผม